สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆ ที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti
วันนี้เรามาออกเสียงคำศัพท์ผลไม้กันนะคะเด็กๆ 水果 橘子 แปลว่า ส้ม 世界 แปลว่า น้อยนา 柿子 แปลว่า ลูกพลับ 樱桃 แปลว่า เชอร์รี่ 菠萝 แปลว่า สับปะรด 苹果 แปลว่า แอปเปิ้ล 芭蕉 แปลว่า กล้วยน้ำว้า 香蕉 แปลว่า กล้วยหอม 红毛丹 แปลว่า เงาะ 哈密瓜 แปลว่า แคนตาลูป เหนื่อยไหมคะเด็กๆ ถ้าเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ 再见。